เธอกับพ่อใหญ่หานวันนี้ก็อยู่ที่เดิมนะครับ พี ซี สองร้อยทับหก คันนี้ซื้อมาใหม่นะครับ เอามาติดลายหัวยักษ์เจ้าของก็ให้ หัวหน้ากิจจารับงานมาก็เลยให้มาช่วยกันนะครับ ก็หนึ่งคืนระบบไฟ ให้ได้ทั้งหมด พอรถคันนี้เขาตัดวงจรไฟออกมา แล้วก็ เครื่องยนต์ซ่อมปั๊มหัวฉีด ระบบไฮดรอลิก จูนใหม่ ระบบไฟควบคุม นะ ไฟควบคุมนี่ ทั้งคันเลย อ่าตัวนี้ตัวนี้ก็อยู่ในโหมดของการเทส การทดสอบ ความเร็วความแรง อ่าหลังจากทดสอบเสร็จก็จะ ปรับแต่งเสร็จถึงจะได้เอาไปทดสอบนะครับผม